สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ บุญนภาอ่านแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่อยู่ใต้คลิปนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับสับฝังก็ได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็เขานะคะ บุญนภาอยากจะให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์ ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่องนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอแล้ว ฟังแล้วไม่มีความสุข ฟังแล้วเครียด ฟังแล้วไม่สบายใจ แล้วก็มาคอมเมนต์ในคำที่ไม่สุภาพ แม่หมอก็ขออนุญาตบล็อกนะคะ เพราะว่าพลังงานของเราไม่ตรงกันนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแม่หมอแล้วมีความสุขความสบายอกสบายใจ นั่นแปลว่าพลังงานของเราตรงกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแม่หมอแล้วมีความสบายอกสบายใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ ราชินีถือถ้วย โอ้ คุณน่ะเป็นคนใจดีนะ สามไม้เท้า Devil The Star โอ้ มี มีเสน่ห์นะคะเพื่อน คุณน่ะมีเสน่ห์ The Hermit หนึ่งดาบ หนึ่งเหรียญ โอ้ โชคลาภ โชคลาภมานะเพื่อนๆ The World เด็กถือดาบ ราชาถือดาบ พลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ ไพ่ใบแรกของคุณเป็นราชินีถือถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็นราชาถือดาบ คุณเป็นคนที่ ดูภายนอกของคุณนะเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง เป็นคนที่แบบมีภาวะเป็นผู้นำในตัวเอง ถึงแม้ว่าดูภายนอกของคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากแค่ไหน แต่ภายในใจลึกๆของคุณนะเป็นคนที่จิตใจดี จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคนไม่มีพิษมีภัยกับใครนะคะ คล้ายๆกับว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใครเข้ามาดีกับคุณ คุณก็ดีตอบ แต่ถ้าใครเข้ามาร้ายกับคุณ คุณก็ร้ายตอบ คุณก็ไม่ยอมคนเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ยอมคนเหมือนกัน คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง คุณเป็นผู้หญิงและผู้ชายที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ The Star แล้วก็ Devil นี่ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ คุณน่ะ แล้วก็ เป็นคนที่ชอบสังสรรค์ บางคนนะ เป็นบางคน บางคนที่ชอบสังสรรค์ ชอบดิ้งชอบดื่ม เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ เป็นคนที่ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบคุณนะ หรือบางคนคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ มีเสน่ห์ และก็ชอบเข้าวัดเข้าวา ชอบทำบุญ ชอบสร้างบุญสร้างบารมีนะคะ จิตใจนิ่งๆ จิตใจสงบสงบ แต่มีเสน่ห์ นะคะ บางคนคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว เงียบๆคนเดียว สบายอกสบายใจนะคะ เดือนนี้เดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปี บางคนคุณจะมีโชค มีลาภ คุณอาจจะซื้อหวยถูกรางวัลก็เป็นได้นะ หรือบางคนถ้าคุณไม่มีโชคทางด้านการเสี่ยงทาย คุณอาจจะมีโชคทางด้านการเงินทางใดทางหนึ่งที่เข้ามาหาคุณแบบฟุกๆ แบบที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆก็ได้เงินเข้ามาหาคุณแบบฟุกๆนะคะ คุณอาจจะได้เงินจากการทำงานก็ได้นะ บางคนนะ ได้เงินเยอะกว่าเดิมเดือนนี้นะ หรือได้โบนัส ก็เป็นได้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เอ่อ เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้วนะ บางคนนะคะเพื่อนๆนี่ The World นะคะ The World คือการผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างคุณผ่านมาหมดแล้ว จึงทำให้คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง ราชาถือดาบแล้วก็หนึ่งดาบเข้มแข็งแข็งแกร่ง ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตาม ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ คุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้ คุณจะชนะตัวอุปสรรคทั้งหลายนะคะ เพราะว่าคุณรู้วิธีการหมดแล้ว คุณเจอมาหมดแล้ว คุณรู้แล้วว่าเอออุปสรรคและปัญหาแบบนี้จะต้องแก้แบบไหนแบบไหนนี่คุณรู้หมดแล้วเห็นไหม คุณเป็นคนที่ขยันนะคะทำงานเก่ง บางคนทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะ สองอย่างสามอย่างขึ้นไปนะ บางคนน่ะ แล้วก็บางคนคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หนึ่งดาบคือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ คุณน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนโสดแบบสตรองนะคะ คนโสดแบบใจดีเข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ในตัวของคุณ แล้วก็มีเสน่ห์โดดเด่น บางคนเป็นคนของสังคมนะ คนของสังคมก็คือเป็นระดับแบบ หัวหน้าหมู่บ้านหรือเป็นอบต.หรืออะไรประมาณนี้ที่ เป็นคนของสังคมนะคะ โดดเด่นดูดีมีเสน่ห์นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณจะได้พบเจอคนรักแบบไหนนะคะ ขอดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภหน่อยค่ะ โอ้ เก้าถ้วย ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้ เขาเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์มากๆเลย เขาเป็นคนที่เพียบพร้อม เขาเป็นคนที่แบบ เอ่อ ชีวิตของเขาอะ เพียบพร้อม เขามีความสุข นะคะ รอบตัวของเขาเห็นไหม เก้าถ้วยนี่เขามีความสุข เขามีความสบายอกสบายใจ เขาเป็นคนโสดที่แบบ สามารถเลี้ยงตัวเองได้ สามารถอยู่ได้ด้วยตนเอง แล้วก็รักตนเองด้วยคนคนนี้นะ แล้วก็ เขามีความสุขของเขาแล้วแหละ แต่เขายังมีความสุขไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ารอบข้างของเขาอ่ะ ชีวิตของเขาครอบครัว พ่อแม่เขา ญาติพี่น้องเขาอะไรประมาณนี้ เพื่อนฝูงเขา เขามีความสุขพร้อมหมดแล้วนะคะ แต่เขาขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือความรักที่ดีที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับเขา นะคะ เห็นไหม เขามีเก้าถ้วย เก้าถ้วยยังไม่เต็มสิบ ถ้าเขาได้ความรักที่ดีอีกหนึ่งถ้วยเข้ามาเติมเต็มให้กับเขา เขาจะมีความสุขมากๆเลยคนคนนี้นะ เพราะว่าชีวิตของเขามีเพียบพร้อมหมดแล้ว การงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวของเขามีพร้อมหมดแล้ว ขาดอย่างเดียวคือความรักที่ดีนะคะ คุณจะได้พบได้เจอเขาคนนี้นะคะ โอ้ The Star The Star คือความโดดเด่นดูดี คนคนนี้ก็เป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยนะ ดูเก้าถ้วยแล้วก็ The Star ขึ้นมาติดๆกันนะ มีเสน่ห์ดูดีพราว อาจจะเป็นคนของสังคมก็เป็นได้นะ อาจจะเป็นระดับแบบ อ่า อบต.หรือ หัวหน้าหมู่บ้าน เป็นคนของสังคมอะนะคะ คนคนนี้นะ โดดเด่นดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ โอ้ เห็นไหมเพื่อนๆ สิบเหรียญนี่ คนคนนี้ก็เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนี่ การเงินของเขามีความมั่นคงนะคะ เขามีเงิน เขามี เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีคนหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นครอบครัวเดิมของเขาก็ได้ พ่อแม่เขา เป็นคนรวย เป็นคนมีมรดกทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะ หรือถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนรวย เขาจะเข้ามา support คุณนะคะ นี่ เขามีการเงินของเขามีความมั่นคง แต่เขาขาดอยู่อย่างเดียวตอนนี้นะ ขาดคนรักที่ดีนะคะ โอ้ เห็นไหม มาแล้วนะคะ มาแล้วความรักที่ดีของคุณ บางคนคุณได้พบได้เจอแล้วนะ คนของคุณคนนี้ คนรักที่ดีของคุณ อัศวินถือถ้วยนี่ คนรักที่ดี ความรักที่ดีที่เขาจะเข้ามามอบให้กับคุณ และคุณก็จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นความรักที่ดีให้กับเขา คือถ้วยใบนี้ที่จะมาเติมเต็มให้กับเขา จากเก้าถ้วยเป็นสิบถ้วย นะคะ โอ้คุณก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆคุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ก็มีความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่ข้างๆรอบกายหมดแล้วนะคะ การงานการเงินมีความมั่นคงหมดแล้ว แต่คุณขาดอยู่อย่างหนึ่งคือความรักที่ดีที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับคุณก็เป็นได้นะคะนี่อาจจะเหมือนกันก็ได้คุณกับเขานะนี่ และคุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ คนทางไกลดูยานพาหนะของเขา นะคะ เขามีหน้าที่การงานการเงินมีความมั่นคง เขาจะเข้ามามอบความรักที่ดีให้กับคุณนะคะ โอ้ Justice คนคนนี้ก็อาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับความยุติธรรม อาจจะเป็นทนายความผู้พิพากษา เกี่ยวข้องกับความยุติธรรมทุกชนิดนะคะ โอ้หน้าที่การงานดีมากๆเลยนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบความรักที่มีความเท่าเทียม ความรักที่มีความยุติธรรมให้กับคุณนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วเขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะเพื่อนๆเขาเข้ามาเพื่อที่จะจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ โอ้หนึ่งถ้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆหนึ่งถ้วยขึ้นมานะ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ ความรักที่ดีของคุณ บางคนชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าที่ผ่านมาคุณได้พบเจอความรักที่แบบ มันทุกข์ทรมานหัวใจ ความรักที่มัน toxic ความรักที่มันไปต่อกันไม่ได้ ความรักที่ทำให้คุณเสียใจนะคะในการที่คุณได้พบได้เจอคนคนนี้นะ คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบความรักที่สบายอกสบายใจให้กับคุณ The Star เนี่ย ความรักที่มีความยุติธรรม ความรักที่เขาจะเข้ามาให้เกียรติคุณ เขาจะเข้ามา support ดูแลเอาใจใส่คุณ ความรักที่แบบ เป็นความรักที่ดีคนคนนี้นะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เพราะว่าเขาอ่ะ เขาจะเข้ามาแบบจริงจังกับคุณ เขาจะไม่มีวันนอกใจคุณอย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความยุติธรรม เขามีอะไรเขาจะคุยกับคุณด้วยเหตุและผล นะคะ โอ้สี่เหรียญเขาจะเข้ามาหึงมาหวงคุณด้วยนะ โอ้ขี้หึงขี้หวง เพราะว่าเมื่อเขารู้จักคุณแล้ว เขาจริงจังกับคุณ เขาจะเป็นคนขี้หวงขี้หึง เขาจะให้ค่าให้เกียรติคุณไหม อุ้มคุณไว้เทิดทูนคุณไว้นี่ เขาจะหึงจะหวงคุณอย่างหนัก เขาหึงเขาหวงคุณ เขาไม่ได้หึงได้หวงไปทั่วนะเพื่อนๆ เขาหึงเขาหวงแบบมีเหตุผลของเขาเห็นไหม Justice หึงหวงด้วยเหตุและผล ไม่ใช่ว่า คุณจะคุยกับคนโน้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่นะ เขาหึงด้วยเหตุและผลของเขา ตรงนี้เป็นยังไงสมควรที่จะหึงไหมนี่ เขาจะดูก่อน เขาหึงเขาหวงคุณด้วยเหตุและผลนะคะ เพราะว่าเขารักคุณนี่ เห็นไหม เทิดทูนคุณไว้ เขาจะเข้ามาให้ค่าให้เกียรติคุณ ทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ สองเหรียญ โอ้ เขาจะเข้ามามอบความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กับคุณ เขาจะเข้ามารักคุณไม่มีที่สิ้นสุด จะรักคุณตลอดไป นะคะ ราชาถือไม้เท้าเนี่ย คนคนนี้เขาเป็นคนขยัน ทำงานเก่งนะคะ เก็บเงินเก่งด้วยสี่เหรียญนะ ทำงานก็เก่ง เก็บเงินก็เก่ง นะคะ และคนคนนี้เขาก็มองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความโดดเด่นดูดี เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เจิดจรัสเหมือนดวงดาวดวงใหญ่ๆดวงนี้นะคะ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจาก หัวของเขาได้เลยนี่ เมื่อเขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเห็นคุณนะคะ สิบดาบ คนคนนี้เขาจบกับความรักมา เขาผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมา เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ หรือคุณด้วยก็ได้เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ ไพ่อาจจะสลับสับฝั่งกันได้ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ โอ้เห็นไหมห้าถ้วยนี่เขาเคยผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของความรักมานะคะ ความรักของเขามันไปต่อกันไม่ได้นะคะ ในวันที่เขาจบกับความรักมา เข้ามาโฟกัสในเรื่องของการงาน โฟกัสในการดูแลตัวเองรักตัวเองทำงานหาเงินเก็บเงิน ตอนนี้เขามีเงินนะคะ คนคนนี้นะ เขามีความมั่นคงในเรื่องของการงาน แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ โอ้เขาเป็นคนใจดีนะคะเพื่อนๆคนคนนี้นะ บอกได้เลยว่าคนใจดีนะคะ อัศวินถือถ้วยก็ราชาถือถ้วยนี่ นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ถ้าคุณกับเขาได้พบได้เจอได้พูดคุยกันแล้วนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะค่อยพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ จาก อัศวินถือถ้วยกลายเป็นราชาถือถ้วยนะคะ เป็นราชาถือถ้วยความรักของคุณกับเขาจะพัฒนาขึ้นแบบ คุณกับเขาจะรักกันมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาให้ความรักที่แบบ หัวใจของเขาทั้งหมดมอบให้เพียงคุณคนเดียวนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบ เขาเจอกับความทุกข์ในเรื่องของความรักมานะคะ เขาอยากจะได้ความรักที่ดี อยากจะได้ความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจ เขาอยากจะได้ถ้วยความรักที่ดีอีกใบหนึ่งเข้ามาเติมเต็มให้กับเขานะคะ ถ้าได้คุณได้ความรักที่ดีจากคุณไปเติมเต็มให้กับเขา เขาจะมีความสุขมากๆเลย และเขาก็จะมอบความรักที่เติมเต็มให้กับคุณ เขาก็จะทำให้คุณมีความสุขมากๆเช่นกันนะคะ โอ้ The Sun เห็นไหมเพื่อนๆ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กันนะ The Sun ขึ้นมาไพ่แห่งการเป็นเนื้อคู่ไพ่แห่งความรักที่ดี The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ บางพลังงานคนคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะ เป็นเด็กน้อยรักต่างวัยก็เป็นได้นะคะ หรือบางคนก็ถ้าเขาอายุเยอะกว่าคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ หน้าเด็กก็เป็นได้นะคะ The Sun เนี่ยดูม้าของเขาเป็นสีขาว The Sun คือแสงสว่างนะคะ ดอกทานตะวันสวยงามไหมเขาจะเข้ามามอบความรักที่มีความบริสุทธิ์ใจ ความรักที่มีความสวยงาม ความรักที่มีความสว่างไสวให้กับคุณ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน คุณจะได้พบได้เจอกันและกันนะคะ บางคนได้พบแล้วนะ ตอนนี้นะ พบกันแล้ว ได้ศึกษาดูใจพูดคุยกันแล้วตอนนี้ คนรักของคุณ เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ บางคน ที่คุณยังไม่ได้พบคุณจะได้พบ นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้นะ อาจจะพบช้าหน่อยนะคะเพื่อน ช้าหน่อยแต่ชัวร์ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ แปดเหรียญ เห็นไหมคนคนนี้เขาทำงานเก่ง นะคะ เขาตั้งใจทำงานในความนึกคิดของเขา เขาอาจจะคิดว่า ตอนนี้ตอนที่ยังไม่มีใครอ่ะ เขาขอทำงาน อย่างหนัก หาเงินเก็บเงินก่อน เมื่อมีคนรัก เขาจะเข้ามาทุ่มเท เขาจะเข้ามาเปย์ เขาจะเข้ามา support เขาจะเข้ามาดูแลคนรักของเขาอย่างดีก็คือคุณนะคะ โอ้ เพื่อนๆนี่คนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแล เข้ามา support คุณนะคะ โอ้ Wheel of Fortune นะคะเพื่อนๆ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลยนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดีมากๆเลยขึ้นมาทั้ง The Sun ขึ้นมาทั้ง Wheel of Fortune สิบเหรียญนะคะ ดีมากๆเลย ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะได้พบได้เจอกันนะ เป็นเพราะโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกัน ที่จะได้วนเวียนมาพบมาเจอกัน บางคนได้พบกันแล้วถึงเวลาที่คุณกับเขาได้พบกันแล้ว บางคนกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ บางคนที่คุณยังไม่ได้พบ เมื่อถึงเวลา นะคะ เมื่อถึงเวลาโชคชะตาจะนำพาให้คุณกับเขาวนเวียนมาพบมาเจอกันนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดแล้วในความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ให้คุณได้พบเจอเนื้อคู่ พบเจอรักแท้คู่แท้ของคุณ นะคะ เขาจะเข้ามาดูแลเข้ามา support คุณ คุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในการที่ได้พบได้เจอคนคนนี้นะคะ สามถ้วย เมื่อคนคนนี้กับคุณได้รู้จักกันแล้วนะ เขาคิดว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นความสุขของเขานะคะ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาเติมเต็มให้กับชีวิตของเขา คุณทำให้เขามีรอยยิ้ม คุณทำให้เขามีเสียงหัวเราะ คุณเป็นให้กับเขาได้ทุกอย่าง คุณเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งคนรัก นะคะ เขาอะอยากจะมีคุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เพราะว่าเขารักคุณ นะคะ หกดาบ เขาอยากจะมาลงเรือลำเดียวกับคุณนะคะ อยากจะมาพายเรือให้คุณนั่ง อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ อยากจะมาเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคน อ่า คนคนนี้ก็อาจจะอยู่ในธาตุลม ตุลกุมเมถุนนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โอ้เพื่อนๆ ดีมากๆเลย ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ บอกได้เลยว่าขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่สิบถ้วยก็ขึ้นมานะ คนคนนี้เขาเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณนี่เขาอยากจะได้ถ้วยความรักที่ดีจากคุณไปเติมเต็มเก้าถ้วยจากเก้าถ้วยเป็นสิบถ้วยเห็นไหม โอ้เขาพบเจอแล้วความรักที่ดีของเขาก็คือคุณ คุณคือความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับเขานะคะ เขาเห็นคุณแล้วเขารักคุณ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นความรักที่ดีของเขานะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา ที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา มาเป็นสามีเขา เป็นภรรยาเขา เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขานะคะ โอ้ เห็นไหม ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกันนะ คุณกับเขาจะมีลูกด้วยกันนะคะ เห็นไหม ลูกน้อยสองคนเนี่ย คุณกับเขาจะมีลูกด้วยกันนะคะ คนคนนี้เขาคิดกับคุณไปไกลถึงการสร้างอนาคตไปกับคุณนะคะหนึ่งดาบ โอ้ ความชัดเจนนะคะเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ บอกได้เลยนะ คลิปนี้ดีมากๆเลยนะ มีทั้งความชัดเจน ความชัดเจนขึ้นมาทั้งสองใบนะคะ ความรักที่ดีขึ้นมาหมดเลย เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะมาให้ค่าคุณ ให้เกียรติคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ ดูมงกุฎเห็นไหม ปลายดาบเนี่ย มีมงกุฎอยู่ เขาจะเข้ามาให้ความรักที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง มั่นคงให้กับคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ โอ้ อะไรจะดีขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภดีใจด้วยนะ ไพ่ขึ้นมาดีมากๆเลย โอ้ สี่ไม้เท้านะคะเพื่อนๆ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนคุณจะได้สละโสดนะคะเพื่อนๆ สี่ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองการแต่งงาน สิบถ้วย Wheel of Fortune The Sun นะคะ โอ้ สิบเหรียญ สิบเหรียญคือการอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างมีความมั่นคงนะคะ โอ้ ดีมากๆเลยนะคะนี่คนคนนี้เขาเข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ เขาคิดกับคุณไปไกลถึงการแต่งงานกับคุณอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกับคุณนะคะ โอ้ ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ คุณจะได้พบเจอความรักที่ดี คนรักที่ดีของคุณ คนคนนี้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เขาจะไม่มีวันนอกใจคุณอย่างเด็ดขาด เขาจะเข้ามารักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ นี่หนึ่งดาบเห็นไหม ชัดเจนหัวใจของเขาแล้วจะเข้ามารักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น และจะอยู่เคียงข้างคุณตลอด ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาได้แต่งงานกัน คุณกับเขาจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะคุณกับเขาจะอยู่เคียงข้างกันตลอด เห็นไหมกอดเอวกันนะคะ จะไปที่ไหนไปที่ไหนก็ไปด้วยกัน จะไม่ห่างกันไปไหน จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ โอ้ดีมากๆเลย ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ นี่คือพลังงานความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภ รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนี้ไป ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสมหวังในความรัก พบเจอความรักที่ดี เหมือนไพ่ขึ้นมานะคะ ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ